สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆสไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่อุ๊จะสอนวาดแพนเค้กนะคะ เป็นรูปอมยิ้มนะคะ แบบที่เห็นเลยนะคะ เริ่มแรกเรามาเตรียมแป้งแพนเค้กกันนะคะ ก็มีแป้งแพนเค้กนะคะ ผสมสีดำนะคะ สีชมพูนะคะ ใส่ขวดไซส์ 50 ml นะคะ ต่อมาค่ะ ก็มีสีน้ำตาล สีม่วง แล้วก็สีเหลืองสดใสนะคะ ขวดไซส์ 50 ml เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้หัวบีบสีดำทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ น้องๆก็จะบีบง่ายนะคะ ต่อมาค่ะที่ขาดไม่ได้ก็คือแป้งแพนเค้กนะคะ ผสมเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ผสมสี ใส่ขวดไซส์ใหญ่นะคะ ไว้สำหรับ top up อันดับสุดท้ายให้แป้งหนาขึ้นนะคะ แล้วมาดูเตาแพนเค้กกันค่ะ เตาแพนเค้กที่พี่อูใช้ยี่ห้อ Fryer King นะคะ พี่อูเสียบปลั๊กไว้แล้วนะคะ ไฟเข้าแต่ว่ายังไม่ต้องเปิดสวิตช์นะคะ น้องๆจะเห็นว่าสวิตช์อยู่ที่ศูนย์แบบนี้ เตาก็จะไม่ร้อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็วาดได้สบายใจ มาเริ่มวาดกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ใช้แป้งแพนเค้กผสมสีดำนะคะ ที่ใส่ขวดไว้วาดวงกลมลงไปบนเตาแพนเค้กของเราค่ะ อยากให้อมยิ้มอันใหญ่ขนาดไหนก็วาดกลมใหญ่ขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วก็วาดวงกลมอีกวงหนึ่งซ้อนอยู่ด้านหลังนะคะ ดังนั้นมันก็จะไม่เต็มวงนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้อมยิ้มของเราจะมีลายเป็นแฉกนะคะ ก็ให้น้องๆวาดลายให้อมยิ้มด้านในเลยค่ะ บางคนอาจจะวาดเป็นวงกลมเล็กๆด้านในก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ แต่พี่อูคิดว่าเป็นแฉกมันสวยดีนะคะ ระบายสีง่ายด้วยนะคะ ชิ้นด้านหลังก็ทำเหมือนกันนะคะ บีบง่ายใช่ไหมคะ พอใช้หัวบีบสีดำนะคะ ต่อมาค่ะ อมยิ้มก็ต้องมีแท่งเสียบที่จับให้เราใช้รับประทานได้ง่ายใช่ไหมคะ ก็วาดไม้เสียบอมยิ้มด้วยนะคะ วาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะคะ ตรงด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วมาเริ่มลงสีกันค่ะ พี่อูใช้สีชมพูลงก่อนเลยนะคะ เป็นลายในช่องของอมยิ้มนะคะ น้องๆเลือกลงสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ ต่อมาพี่อุ๊ใช้สีม่วงค่ะ พี่อุ๊จะลงให้สลับช่องกันนะคะ สีจะได้สดใสนะคะ น้องๆเคยรับประทานอมยิ้มไหมคะ ตอนเด็กพี่อูชอบมากเลยนะคะ ใครชอบรับประทานอมยิ้มแบบพี่อูนะคะ ทานเสร็จแล้วต้องดื่มน้ำด้วยนะคะ และก่อนนอนก็อย่าลืมแปรงฟันนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ฟันผุแน่นอนนะคะ นี่นะคะ พี่อูใช้สีเหลืองด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่ามีความสดใสขึ้นมากเลยนะคะ ส่วนตัวไม้นะคะที่เป็นแท่งอมยิ้มเนี่ยพี่อูใช้สีน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ พี่อูขอตัดขอบนะคะ ด้วยสีชมพูสดใสอีกครั้งหนึ่งนะคะ วาดง่ายใช่ไหมคะ วาดไปพร้อมกันกับพี่อูเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเปิดสวิตช์เตาแพนเค้กของเรากันค่ะ จากตรงศูนย์ก็ปรับไปอยู่ตรงไลท์นะคะ ไฟสีเขียวก็จะติดนะคะ คราวนี้ก็จะเริ่มมีความร้อนแล้วนะคะ ก็รอให้แป้งแพนเค้กสุก1รอบนะคะ ชิ้นงานขนาดนี้ก็ประมาณ10นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็ระบายทับด้วยแป้งแพนเค้กแบบไม่ผสมสีนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เราใส่ขวดไซส์ใหญ่ก็บีบง่ายมากๆนะคะ แล้วก็รอให้แป้งสุกอีก1รอบนะคะ การวาดแพนเค้กเนี่ยน้องๆจะได้ทั้งจินตนาการนะคะ แล้วก็ได้ฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยนะคะ พอแป้งสุกแล้วก็ใช้ไม้พายยางซิลิโคนกลับด้านนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ พี่อูแปะลิงก์ไว้ที่คลิปในช่อง TikTok ของพี่อูแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่สั่งซื้อให้น้องๆไปฝึกวาดที่บ้านกันได้เลยนะคะ วันนี้พี่อูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนุกไหมคะ วาดรูปแพนเค้กการ์ตูนกับพี่อูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชื่นชอบนะคะ พี่อูนะคะ ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube วาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อูกันด้วยนะคะ พี่อูมีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ กับพี่อูนะคะ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ เทคนิคพื้นฐานสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวาดรูปแพนเค้กการ์ตูนนะคะ พี่อูมีเป็นไฟล์ PDF แจกฟรีนะคะ โหลดได้เลยนะคะ วันนี้พี่อูลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ